ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องอาหารเช้าแกรนด์เซ็นเตอร์พ้อยท์สเปซพัทยา ห้องอาหารมีความกว้างขวางพอสมควร มีที่นั่งให้เลือกเยอะ เมนูอาหารเช้ามีให้เลือกหลากหลายโดยเฉพาะพวกเมนูไข่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกไข่กระทะ ออมเล็ตนะครับ รวมไปถึงในส่วนของพวก ไข่ดาวก็สามารถเลือกได้จะเอาความสุกมากน้อยขนาดไหน ข้าวหน้าไก่ เบคอนนะ รวมไปถึงในส่วนของพวกอาหารญี่ปุ่นยามเช้า ยังมีส่วนของพวก สไตล์ติ่มซำนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวก ซาลาเปาประเภทต่างๆ ขนมจีบประเภทต่างๆเนาะ ก็มีให้เลือกอยู่ 2-3 อย่างทีเดียวสำหรับมื้อเช้าแบบนี้ พวกในส่วนของกลุ่มข้าวต้มต่างๆนะ ผัก ผัดสดๆนะครับให้ได้เลือกรับประทาน โซนนี้จะเป็นส่วนของเครื่องดื่ม มีน้ำหลากหลายเลย น้ำส้ม น้ำใส่ผลไม้ น้ำเปล่า น้ำต่างๆให้เลือกรับประทานเยอะเลยทีเดียว กลุ่มซีเรียลต่างๆสำหรับเด็กๆก็มี โซนนี้เป็นโซนที่เด็กๆหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบ เป็นโซนของขนมและของหวานนั่นเอง ก็จะมีพวกขนมปังอบประเภทต่างๆให้เลือก ในส่วนของพวกเค้ก พวกพายต่างๆนะครับ โดนัท รวมไปถึงเครื่องทำไอศกรีมแบบ soft serve โซนนี้จะเป็นโซนส่วนของตัวสลัดบาร์ ก็จะมี ผักสลัดและเครื่องเคียงต่างๆเนี่ยหลากหลายเนี่ยให้ได้เลือกรับประทานกัน โซนต่อมาจะเป็นพวกไข่ต้ม ไข่ลวก รวมไปถึงในส่วนของพวกไส้กรอกประเภทต่างๆ ก็มีให้เลือกรับประทานหลากหลายเลย ไส้กรอกเนี่ยมีอยู่ถึง 3 ตัว ก็ไส้กรอกหมู ไส้กรอกไก่ต่างๆนะครับ ก็อร่อยเลยทีเดียว ในส่วนของพวก แฮมต่างๆเนาะ พวกถั่วต่างๆ ก็จะเป็นอาหารแบบสไตล์อาหารเช้าเนาะ โดยรวมทั่วๆไป แต่พอมีความหลากหลายก็ทำให้เนี่ยเกิดความสนุกสนานในการรับประทานมากยิ่งขึ้น เป็นพวกตัวซุปเนาะ แล้วก็ในส่วนของพวก อาหารสไตล์ ฝรั่ง เนาะก็มีให้เลือกเยอะเลยทีเดียว ก็สามารถเลือกทานได้เนี่ยซุปมิโซะก็มีเนาะ ผัด มีผัดอะไรต่างๆ ก็มีอยู่หลายตัวเลยให้เลือกทานกัน
ไก่ตุ๋นฟัก ปลาทอดซอสเต้าซี่ ผัดกะเพราไก่ ผัดข่าผัดน้ำมันหอย ผัดซีอิ๊วไก่ ข้าวสวย ข้าวต้มแดงธัญพืช ข้าวต้มขาว
<laughs>